ค่ะคุณยายหยัดสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาติดตามตัวเลขกับแม่หยัดหรือว่าคุณยายหยัดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าคุณยายนี่เพิ่นฝันแล้วเรื่องราวความฝันเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่คุณยายงวดนี้
โอ้ยฝันว่าได้ไปนาแหละไปนา ปลานั่นหลายหลายแล่นอยู่ในนาปลาเขาในน้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้ยปลาอิหยังจังง่อมคักแท้ว่ะ
โอ้ปลางอม
ปลาง่อมมีแต่ปลาดุกปลาเขาปล่อยบ่มันออกจากสาบ่ว่ะ
โอ้
จังใดก็สิลงจับเอาก่อนล่ะเว้ยว่ะ
ค่ะ เด้
จับ ปลาก็จับง่ายง่ายใส่สองมือก็ใส่คุนี่ล่ะใส่ถังขาวเฮานี่ล่ะ
โอ้คู่ก็จักมาแต่ไส
คุก็เอาไปนำ <laughs> เออคุไปพร้อ้มบ่ฮู้ว่าสิมีปลามีหยังดอกถือไปนำคุนั่น
โอ้เอาคู่ไปพร้อมโอ ค่ะ บาด
ก็เลยว่าอุ้ยปลาง่อมกูสิจับว่าซั่นจังได๋กูสิเรียกกับตัวใหญ่ๆเลยล่ะ
ค่ะอุ๊ยหมานแล้วว่าติมื้อนี้
<laughs> มาแล้วมื้อนี้ว่า
ค่ะ
ปลามีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ๆลงจับตัวใดก็จับง่ายง่ายปลานั่นก็คุ้น
ได้บ่คุณยายบาดนี้
จับได้จับตัวใดก็คุ้นคุ้นจับใส่คุจับใส่คุเต็มเต็มคุแล้วก็หิ้วไปตั้งไว้ในคันแท้
โอ้จนเต็มคุเลย
จนเต็มคุนี่ละถังขาวเฮานี่ล่ะ
ป๊าดโธ่ ค่ะ
โอ้ยจะเป็นคัก
แต่ว่ามีแต่ปลาดุก
มีตั้งแต่ปลาดุกปลาข่อบ่มีพอโตมีแต่ปลาดุก
โอ้
แต่ปลาดุกโตใหญ่ๆ
แบบว่า คล้ายๆว่าเจอปลาขอนอยู่ใน
มันบ่ขอนแล้วมันก็ลอยอยู่ในน้ำที่ลอยเป็นแพน้อยู่มีแต่ปลาดุก
ไร่นา โอ จับเอาเลยบาดนี้
จับเลยลงไปก็จับ เรียกเอาตัวนี้มันบาดบ่เอาดอก
โอ้เลือกเอาอีก
เอาตัวมันบ่บาดเออเรียกเอา
โอ้
เรียกเอามีแต่ปลาดุก
ค่ะแบบงามๆเลย
มีแต่งามๆบาดนี้ ตัวนี้คือใหญ่แฮงแท้เอฟว่าซั่น
ค่ะ
มันเป็นโรคกูบ่เอาดอกเรียกเอาตัวใหม่ <laughs> ป้าน่ะเรียก
แต่ว่าในความฝันคุณยายนั่นไปกับผู้ใดคุณยาย
ไปกับบักเอฟสองคนไปกับหลานสองคนเออกับบักเอฟบักเอฟน่ะเพิ่นบ่ลงน้ำดอกเพิ่นยืนอยู่คันแท้
ไปกับหลานโอ้ ค่ะ
หิ้วไปวางไว้ ก็มาจับใหม่ ถังน่ะถังขาวบัดนี้เอาถังขาวใหญ่มานี่จับใส่ถังที่สองบาดบ่เต็มเด้มันสองโตโอ๊ยเอาตัวนี้มันใหญ่แฮงใส่จนสองโตนั่นเต็มเต็มถังนั่นเออ
จนเต็มถัง
พอละพอละ
ค่ะ
มันสิเน่าเพิ่นว่าฝันนั่น
ผู้หลานนั่นว่าโอ
<laughs> มัน้สิเน่าเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ไปไปหมดเฮาเมื่อไปเอาถังมาเพิ่นไปเอาถังป้ามาเพิ่นกำลังหิวมาหิวมากกำลังสิฮอดกำลังสิมาบ้านมันโตสะเดิดขึ้น
ตื่นเลย
เออตื่นอุ้ยกูฝันตัวนี่ว่ะไปส้องคนก็บ่อีก
โอ ค่ะ คันฝันแนวนี้นี่คุณยายว่าฝันดีบ่แนวนี้
ห่วยฝันดีนี่แหล้วคันว่าฝันว่าได้จับปลาเนาะ
โอ้ หมานบ่คันฝันแบบนี้
หมานนั่นแหล้ว
โอ้ แสดงว่าในความฝันนี่ฝันเห็นหลานนำหลานชายของคุณยายนี่สิหมานนำมาจักเนาะ
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นว่านั่นแก้ความฝันให้เพิ่นฟังน่ะเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วโตความฝันเลยล่ะโตแปลไว้นั่นเพิ่น
ค่ะ โอ้ ซื้อเรียกไว้เรียบร้อยหลานชายนั่น
ซื้อไว้แล้วว่าซั่น ทางนั้นเป็นผู้ซื้อทางนี้เป็นผู้ฝัน
อืม ค่ะ โอ้ เพิ่นซื้อตัวใดคุณยาย
เพิ่นซื้อ08เพิ่นว่าลอตเตอรี่เอาสองใบว่าซั่นหูตายคือจั่งถือคือความฝันกูแท้ว่าซั่น
โอ้ ค่ะ โอ้ยเนาะแสดงว่าสิหมานแท้เนาะคุณยายเนาะ
โอ้ย
บาดนี้ผู้หลานชายนั่นเพิ่นอายุจักปี
โอ้ยบักเอฟ40เท่าใดฮึเฒ่ามันเกิดพ.ศ. เท่าใดฮึ
คุณยายเพิ่นถามตาเนาะจักปีคุณตา
พ.ศ. เท่าใดบักเอฟเกิดฮึไข่
อ๋อ
นั่น
53 ปีโอ้ค่ะก็สิติดอายุหลานชายไว้นำเนาะเพราะว่าในฝันนั่นได้ไปกับเพิ่นเนาะ
53 แม่น แล้วอีกเออ
แต่ว่าตัวเลขนี่ตีให้เพิ่นนี่08บ่
08
อืม
เพิ่นซื้อก่อนแล้วเด้นี่มาแก้ความฝันให้เพิ่นฟังเมื่อวานนี่เพิ่นมาเขามา
แล้วเพิ่นก็ซื้อไว้ก่อน ค่ะ
เพิ่นว่าฝันแล้วบ่ฝันแล้วติกูฝันว่าได้ไปจับปลากับมึงว่าซั่นอันนี้ฝันว่าจั่งใดล่ะจับปลานั่นมีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่ไปกับมึงมึงบ่ลงน้ำดอกว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะบาดนี้คันเลขสามตัวนี่คุณยายสิตีตัวใดคันสามตัวนี่สิเอาตัวใด
โอ้ยผู้ชายนั่นบอกผู้ชายก็จักสิไปเป็นหกบ่ผู้ชาย
ค่ะ ค่ะผู้ชายเป็นหกเนาะ
608
608
แม่น
อืมค่ะ 608เนาะคันสองตัวก็0880เนาะ
แม่น
อายุของหลานชายนั่น53ปี53ปีบาดนี้อายุคุณยายจักปี
65
65ปีติดไว้เพื่อ FC เพิ่นถามเนาะคุณยายเนาะ
เออ
จับปลาแล้วได้เอามาฮอดเรือนฮอดชานบ่
บ่ทันได้ฮอดจังว่ากำลังหิวสิมา
บ่ทันได้ฮอด กำลังหิวสิมาตื่นก่อนอ๋อ
กำลังหิวสิมาบ้านมันหูเมียก่อนนั่น
ค่ะโอ้ยหมานคักเนาะคุณยายเนาะอ้าวจั่งใดงวดนี้ก็ขอให้โชคให้หมานกับคุณยายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแนวทางความฝันค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มา อืม
เลขของคุณยายหยัดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ608 0880ค่ะอายุหลานนี่53ปีอายุของคุณยายหยัดเองนี่65ปีเนาะค่ะเนาะฝันว่าจับปลาได้เต็มคุเลยค่ะตีเป็นตัวเลข608เนาะค่ะเนาะสองตัวก็0880ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะคุณยายเพิ่นว่าคันฝันแบบนี้เพิ่นหมานประจำเด้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง นวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถมีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในเข้ามาในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ